สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้าเด้อ ป้านกพาเข้าป่าอีกแล้วจ้ะวันนี้ วันนี้วันแม่จ้ะ ป้านกก็พา มาหาเห็ดเหมือนเดิมจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินไป อีกทางหนึ่งเนาะ ก็ป่าเก่าแล้วจ้ะแต่ว่า วันนี้จะเดินอีกทางหนึ่งเนาะ เขาอีกทางหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูว่าป้านกจะได้เห็ดไหมเนาะจ้ะ ป่าแห้งเหมือนเดิมจ้ะ ป้านกเดินมาสักพักแล้วจ้ะ มาวันนี้มา ทางริมป่าก่อนเจอแล้วจ้ะดอกแรก นี่ ดอกแรกจ้ะโอ้ยขายาวนะ ได้คือเก่าจ้ะ เจออีกหนึ่งดอกจ้ะ นะ โอ้ ลอยสิเฮ้ยเดี๋ยว นะจ๊ะ ตะแคงตะแคง แป๊บนึงแป๊บนึง ต้นบลูเบอร์รี่มันบัง อือหือ นี่ นะจ๊ะ ดอกอ่อน ดอกอ่อนจะไปทางไหน เดินมาสองสามก้าวก็เจออีกจ้ะ กำลังโผล่ เหมือนเดิม โอ้โห ทรงแบ่ง จ้ะ เมื่อวานที่ป้านกเก็บตรงนี้ห้าดอกเนาะ นี่โผล่มาอีกแล้ว ที่เดิมจ้ะ แต่ว่าดอกเดียววันนี้ โอ้เมื่อวานอุ้ยนี่นี่อีกดอกหนึ่ง น่ะน่ะน่ะนี่ อ่า ใกล้กันจ้ะ โผล่มาให้ป้านกเก็บอีกสองดอกวันนี้ อุ้ยทาก นอกเนี่ย ทาก นี่จ้ะ ป้านกเจออีกแล้วจ้ะ เนี่ยอยู่ริมป่า อ่ะ ป้านกเจออีกแล้วจ้ะ นี่ เดินมาอีกสองก้าวจากตะกี้แล้วจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ นี่ โอ้โห ส่งยากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ เอายากเลยล่ะดอกนี้ โอ้ติดยา พริกยา ดอกงาม อีกหนึ่งดอกจ้ะ โอ้โห โอ้ ดอกงามอีกแล้วจ้ะ กำลังโผล่อีกหนึ่งจ้ะ กำลังโผล่อีกหนึ่งจ้ะ อ๋อ โอ้ย โอ้ย เนี่ยอยากอีกแล้วพี่น้อง โธ่ อืม น่ะ โอ้โห เนี่ยอยาก ปกติป้านกจะเดินมาทางโน้นเนาะ เดินไป เดินไป ทางนี้ สุดซอยนู้น สุดนู้นจ้ะเราก็เดินกลับมา เราค่อยมาทางนี้จ้ะ เราค่อย ไปทางนู้นเนาะ แต่ว่านี่เดินมาจากทางนู้นก่อน แล้วก็มาทางนี้ข้างหลังป้านกนี่ นี่จะสภาพป่า เดี๋ยวเราหากันต่อจ้ะ ตะกี้ยืนถ่ายดูตรงนี้เนาะ กำลังจะเดินไปเห็นเห็ด นะจ๊ะ ดอกนี้เดี๋ยวเดี๋ยว นะจ๊ะ มืดไหมมืดไหม แสงมัน นี่มันจะเนาะ แสงมันจาก นี่ ดอกน้ำอีกแล้วจ้ะ นกเดินมาเจอเห็ดปะการังจ้ะนี่นะ โอ้ขนาดฝนแรงมันก็ยังขึ้น นอกเถอะนะ เห็ดปะการังจ้ะ สองจุ่มนี่อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้กำลังอ่อนๆเลย แต่ว่าป้านกยังไม่เคยกินจ้ะ บางคนเขาว่ากินได้บางคนว่ากินไม่ได้ หลายปีแล้วนะป้านกไม่เห็นเนี่ยเห็ดปะการังเนี่ย ปกติเนี่ยถ้าฝนไม่ดีนะมันเยอะจ้ะ ป้านกเจอกำลังโผล่แย่จ้ะ เดินมา น่ะ สีมันจะแปลกๆเนาะ น่ะ อุ้ยอ้วน
อืม
ลูกอ้วนได้
เฮ็ดเด้อ
อืม ได้ เห็นมาอีกทางนึงเจออีกแล้วเนาะ กันเห็ดจ้ะ โอ้ได้ไหม อุ้ย เน่าจ้ะ เดี๋ยวลองเอาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ ลูกเดินมาเจอจ้ะนี่ ดอกนอนตะแคง ได้ไหม โอ้โหสภาพน่าจะก็ อ้วนๆจ้ะ แต่ว่าทรงนิ่ม อืมเอาได้ไหม น่ะ พิกลพิการแล้วนิ่มพร้อมจ้ะ ลูกจะเอาไหม เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปก่อนนะจ๊ะ อ้วนเห็นตรงนู้นอีกจ้ะตรงนั้นดอกนึงจ้ะ หนึ่งดอกเนี่ย เดี๋ยวก็ลองเอาอันดอกนึงก่อนจ้ะ โอ้ยดอกนี้ อยู่กับตกไหม น่ะ นี่จ้ะ นี่ดอกนี่ ปาด เห็ด แห้งๆจ้ะ อือหือ นี่ นี่ตรงนี้อีกดอกนึงจ้ะ นี่โอ้ยดอกนี้งาม น่ะ สามดอก นี่ นี่ ดอกงามๆจ้ะ นี่อีกสองดอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย งามงามพี่น้องนะเอ็ด นะ อุ้ย จ้ะ สามดอกใกล้กัน ป้านกเจอตรงนี้อีกสองดอกจ้ะนี่ อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ นี่ดอกนี้ นะ นั่น นะดอกอ่อนจ้ะ นู่นตรงนู่นอีกดอกนึง ลูกอ่อนกำลังถ่ายวิดีโอ นะจ๊ะ เดี๋ยว นี่ นะ สองดอกจ้ะ ดอกเล็กอีกหนึ่งดอกจ้ะโอ้สองดอกเลย อันนั้นก็น้อยน้อยจ้ะ เอาอันนี้โอ้ย เอา ติดกันมาเลย โอ้นี่อีกจ้ะกำลังโผล่ นี่ โอ้ยหน่อย วันนี้เดินตามลุงอ้วนตรงนี้ อ้วนก็เดินผ่านดอกเห็ดอีกแล้วจ้ะ อืม โอ้ย ดอกงามอีกแล้วจ้ะ ลุงอ้วนไปแล้ว ป้านกเจอเห็ดมะนาวจ้ะ แต่ว่าป้านกจะไม่เก็บมัน นี่อีกดอกนึง ใกล้กัน ป้านกเจออีกแล้วจ้ะ ดอกหน่อยอืม หืม โอ้ยกำลังโผล่ นี่อีกจ้ะนี่นะ อันนี้ไว้ก่อน ป้านกไว้นี่แหละหน่อยโทษจ้ะ โอเคสองดอกนี้ เจอตรงนี้อีกหนึ่งจ้ะ โอ้โห ดอกงาม อ่ะ เจออีกหนึ่งจ้ะ โอ้นี่ด้วย หนึ่ง กำลังโผล่ว่ะ เจ้าดอกนี้ นี่ ดอกสวย เฮ้ยเจออีกแล้วจ้ะ หนึ่งดอก โอ้ ดอกงามขึ้นโต้งโม่งเลย นี่จ้ะ โอ้ ทรงเขียวหน่อยนี้จ้ะ ป้านกเห็นดอกนั้นเพอเวอร์มาแต่ไก่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพอเวอร์แล้วป้านกไม่เอาจ้ะป้านกจะเอาดอกนี้ นี่ใกล้กัน ดอกจุ๋มดอกจุ๋ม อันนี้มาตรงชายป่าจ้ะ ชายป่าเนาะ นู่นตะกร้าป้านกวางไว้นู่นเนาะ แต่ว่าป้านกเห็นตรงนี้จ้ะ นี่นี่นี่ ดอกนี่ โอ้โหเว้น แต่ว่าเนี่ยตรงตะกร้าป้านกหลายดอกจ้ะ นั่นนั่นอีกดอกนึงอ้วน
อืม
น่าจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนเก็บ อืม
อุ้ย
เออสวย
อืม
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นน่ะจ้ะได้เห็นดอกหน่อย มันเห็นหลายดอกเลย นี่ดอกหน่อย อืม จ้ะ แล้วก็อีก นู่นน่ะให้เห็น นู่นน่ะแล้วก็นั่น เดี๋ยวป้านกเอา ดอกไม้ก่อนดีเอาดอกไม้ก่อนจ้ะ อุ้ย เชิงหัก เดี๋ยวเอาไปดูจ้ะ อืม ดอกนี้ก็สวย งามจ้ะดอกนี้ เดินมาต้องขอบเจออีกดอกนึงจ้ะ โอ้โห แข็งจ้ะโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ขาอวบ แต่ว่าเตี้ยจ้ะ อืมแข็งแข็งมากเลย ป้านกพอแล้วจ้ะวันนี้ เอาแค่นี้พอ ว่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วไม่ไปแล้วจ้ะ นี่ผลงานป้านกวันนี้เนาะก่อนทำความสะอาด